ครบทุกรสเลยอะหลากหลายแบบมันสามชาติใช่ไหมชาตินี่มีความสนุกในแต่ละแบบของมันเอง มันมีมุกตลกแบบหลากหลายอารมณ์ดีสนุกดีครับ
รู้สึกว่ามันคมมาก มีทั้งดราม่าหวานๆเนาะหนังรักแต่ว่าร้องไห้ครึ่งเรื่อง
อยากให้มาดูไม่อยากให้พลาดเป็นหนังที่สามารถดูได้ทั้งครอบครัวชวนคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ
มีทุกอารมณ์เท่าหัวเราะมันเกินกว่าที่เราคิดไว้มากเลยค่ะทึ่งจริงๆ
มุมมองของอนงค์แล้วก็โจในหลากหลายชาติ มันกลมกล่อมถึงพริกถึงขิงมาถึงตอนจบอะทุกคนจะรู้เลยว่าสิ่งที่เขาเล่ามา เฮ้ยโคตรจะดี
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีความเป็นไซไฟมีความเป็น multiverse
งาน production ภาคนี้ยกระดับจากภาคแรกมากเนาะเพราะว่ามัน period มันเล่าถึง 3 ยุค เราจะได้เห็นโอ้โหงานสร้างที่มันแบบดีขึ้นมากๆจากภาคแรกครับ
อยากให้มันยาวกว่านี้หน่อยทั้ง 3 เส้นเรื่องเลย เป็นภาคที่ค่อนข้างที่จะขับอารมณ์ emotional สะเทือนใจกับเรามาก
ต้องมาดูนะคะอนงค์ไม่ได้มาแค่ 2 แต่ถึง 3 4 มาขนาดนี้ต้องมาดูแล้วคุ้มเลย
ดีทุกชาติเลยค่ะ เลิศสุดๆ
มีครบทุกรสค่ะ
ไม่ดูก็พลาดค่ะ
ภาคแรกมันน่ารักแล้ว ภาค 2 มันน่ารักกว่า
เป็นหนังที่คุ้มค่ามาก ถ้าสมมติว่าดูอนงค์ภาคแรกแล้วภาค 2 อันเนี้ยห้ามพลาดเลย คุ้มกว่าภาคแรกมากๆ จะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ของนักแสดงทุกคน อยากให้มาดูกันเยอะๆเลยค่ะ
อนงค์ 2วันนี้ในโรงภาพยนตร์